สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งครับการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ กับทางด้านแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับเราเดินหลังนะครับ คู่แข่งเหมือนจะเป็นห้าแต้มเดินก่อนไหม คล้ายๆนะครับ รอดูท่าทีก่อน รอดูว่าจะขึ้นสูงไหม ไม่ขึ้นนะครับงั้นเราก็ขึ้นเลย ไม่ขึ้นไม่ขึ้นอ๋อเป็นย่อเป็นย่อสั้นเดินก่อน จะออกแนวกองโจรไหมเนาะงานนี้ ไม่ใช่นะครับเป็นย่อสั้น แล้วก็ดันสูงขึ้นมา โอ้แต้มนี้ไม่ธรรมดาเด้อนี่ ไม่ธรรมดานะครับแบบนี้ <coughs> ถ้ากินไปเนี่ย ปลายทางเขาต้องเดินยี่สิบสี่ ยี่สิบแล้วมาต่อสองแน่ๆเลยถ้ากินไปทางนี้ ผมว่าผมกินไปทางนี้ดีกว่า ปลายทางนั้นเห็นไหมเขาจะออกมาอย่างนี้ถ้าเกิดเราอยู่หมายเลขสิบสี่อ่ะเขาจะต้องรอต่อแน่ๆแล้วเราก็จะเสียกระบวนนะครับ คิดว่านะ ดูลักษณะหมากน่าจะไปโครงสร้างแบบนั้นนะครับ คราวนี้ต่อเราไม่ได้แล้วเราขึ้นไปได้เลย เขาคงไปต่อเข้าข้างขึ้นมา เตรียมต่อสอง สิบสี่ สิบเจ็ดอ้าวอุดแล้ว <laughs> เหมือนรู้เลย อุดเลยเอางั้นต่อไปเลยไปเข้าฮอตเพราะว่ามันโล่งแล้ว ยี่สิบเอ็ดมันโล่งแล้ว ขึ้นมา ยี่สิบเอ็ดไป มานี่ ยี่สิบห้าไป มานี่ เข้ากินหนึ่งตัว มานี่ไป มานี่ครับ อ๋อเดี๋ยวเดินสิบห้า สิบเก้าให้กิน ให้เขากินสองแล้วเรากินลงไปเขากินกลับมาเราก็กินกลับมาหมายเลขสิบห้า โอเค ให้เขากินสองเลย อ่าแล้วเราก็กินลงมาเขาก็กินมาเราก็กินกลับมาหมายเลขสิบห้า มานี่กำลังจะมาฆ่าฮอตเรา จับนี่ก่อน เราชนะแล้วครับไม่ต้องกังวลแล้วแต้มนี้ ชนะแล้ว โอเค คราวนี้เราเดินก่อนนะครับแต้มนี้ อ่าเดิมทรงเดิม ทรงเดิมทรงเดิมน่าจะเดินย่อคิดว่านะ แบบตัวเมื่อกี้นี่นะครับ มานี่ มาตรฐาน เอาละครับออกเป็นห้าแต้มจ๋าเลยทีนี้ โอ้ไม่ใช่ย่อสั้นนะครับ ย่อสั้นตัดข้าง อืม ไปนี่ดูสิ มานี่ ไปนี่ มานี่ ขึ้นนี่ <coughs> ฉีกออกข้าง ขึ้นทรงสามเหลี่ยมรอต่อ มานี่ เข้ากินสองลองดู ปิด ต่อขึ้นไป เฮ้ยโดนต่อสอง เอ้าเขาไม่เห็นดีนะครับ <laughs> เอาจริงนะสิบสี่ สิบแปดนะครับเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยได้เนาะไม่เป็นไรกินไป เขาไม่เห็นก็ไม่เป็นไรโอ้จริงๆแล้วเราเราพลาดแล้วนะ เราพลาดแล้วด้วยนะครับ โอ้ยต่อเสร็จเพิ่งเห็นนะครับ เราพลาดแล้วแต่เขาไม่เห็น โอ้แต่แต่หาว่าไป เราก็เลือกกินได้นี่หว่าเพราะว่าหมายเลขยี่สิบมันมันค้างกินอยู่เนาะเออเออใช่ใช่ใช่ มันเลือกกินได้ โอเคโทษทีนะครับท่านผู้ชมผมวิเคราะห์ผิด เพราะว่าถึงเขาจะเดินสิบสี่ สิบแปด แต่เราก็สามารถเอาหมายเลขยี่สิบกินได้นะครับเพราะมัน มันรอกินฟรีอยู่ กินหนีไป เอาละงานนี้โดนแล้วงานนี้โดนของจริงแล้ว <laughs> ไม่ต้องรอจังหวะเมื่อสักครู่แล้ว งานนี้เราโดนแล้ว <coughs> มานี่ ถ้าเขาเดินสิบมาสิบสี่นี่เขาแพ้เลยนะโดนกินโดนกินสามเลย เอาละครับรอดไปรอดไป เอาเสี่ยงวัดดวง กินทางไหนดี เจ้าเบี้ยกินหรือจะเอาฮอตกิน อ่าเอาฮอตกินสองนะครับเราก็กินหนึ่ง โอ้ไหวไหมเนี่ย ไหวไหม ประคองไหวไหมเอ่ย ประคองไหวไหม แต้มนี้ มานี่ ดูแล้วน่าจะไม่รอด จับ <coughs> ดูแล้วน่าจะไม่รอด กินได้กินตัวหนึ่งแน่ๆแหละ ได้กินหนึ่งตัว <coughs> มานี่ ขึ้นไป อืม รอรอจังหวะต่อสองเฮ้ยไม่ใช่ต่อสองสิ รอจังหวะฆ่าฮอตนะครับตัวนี้ เอาละมาทางนี้ ย่องไปนี่ก่อนย่องย่อง นี่รู้จะทันไหมนะครับ นี่แหละตัวที่ผมจะทำก็คือเทคนิคตัวนี้ มันนี่ มานี่ เอาละเดินให้กินก่อน ถ้าเขาเอาเบี้ยกินเขาเขาจะโดนกินสอง แต่ถ้าเขาเขาฮอตกินเขาก็โดนฆ่าฮอตนะครับ นี่คือเทคนิคที่เราจะทำนั่นแหละครับท่านผู้ชม ดัก ดักเป็นสามเหลี่ยมตั้งเป็นทรงสามเหลี่ยม หนึ่งมาห้าอ้าวกากบาทแดงออกแล้วครับ เน็ตหมดพอดี เน็ตหมดอะไรตอนนี้กากบาทแดงเลย เติมเงินไม่ได้เติมเงิน <coughs> นะรอสักครู่นะครับท่านผู้ชม ถ้าเขาหนึ่งมาห้าเราก็ สิบเก้ายี่สิบสามแค่นั้นเองเนาะเราก็ชนะนะครับโอเคครับ มาดูคู่ที่สองครับผม มาดูคู่ที่สอง มานี่ เดินไวเลยคนนี้ กองโจร กองโจร มานี่ กองโจร มานี่กองโจร ต่อนะครับ คู่แข่งไม่เดินสามสิบยี่ห้า ปกติสูตรนี้ต้องเดินสามสิบยี่ห้านะถึงจะถูกนะครับ เอาลองดูเผื่อเขามีทีเด็ด ลงไป ตัวนี้ต่อเฉยเลย ค้ำสูงอีก ไป <coughs> ขึ้นนี่ เขาน่าจะมีทีเด็ดแล้วงานนี้ ไปครับ น่าจะมีทีเด็ด ขึ้นนี่ ขึ้นไป อืม รอแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> เอาละครับ ขึ้นมา ต่อนี้ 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 เขาจะเข้าฮอตแน่ๆเนี่ย ไหลลื่นเลยทีนี้ ไป ทันไหมเอ่ย ฮะ ทำไมให้กินฟรีล่ะ มีอะไรเหรอ เฮ้ย เดินผิดไหม คุณ <laughs> เฮ้ย หยิบผิดหรือเปล่า หรืออะไรยังไงงง เข้าเลยแหละ ไป ไปฆ่าฮอต หมอจะมาฆ่าฮอต ลงไป เอาฆ่าเลยไม่ว่าครับ เราได้เปรียบอีกต่างหาก เพราะเราได้ฟรีอีกหมากหนึ่ง อ๋อ โครงการคือเขาจะขังเราฆ่าฮอตแค่นั้นแหละ จริงๆผมเข้ายี่สามสิบก็ได้นะ แต่ผมอยากเข้ายี่สิบเก้าดู กิน มานี่ มานี่ ก็งงเขาเดินให้กินฟรีๆนะครับ เกมนี้งงมากเลยนะครับ จริงๆไม่น่า ไม่น่าจะขาดขนาดนี้ แต้มนะไม่น่าขาดขนาดนี้นะครับ งงตรงเขาเดินให้กินนี่แหละ น่าจะหยิบผิด น่าจะเลื่อนหมาก เอ่อ มืออาจจะไปโดนหมาก เลื่อนผิดนะครับ หรือเปล่า <laughs> อันนี้คือภาวนาว่าใช่ไหม ไปนี่ ไปครับ หืม กินไปทางนี้ กิน โอเคครับผม สุดท้ายยอม แกน่าจะเดินผิดแหละนะครับ ไม่น่าจะขาดขนาดนี้ ไป มา มา มานี่ ขึ้นไป มานี่ มานี่ ต่อ มานี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นนี่ มานี่ ขึ้นไป <coughs> ขึ้นไปครับผม มานี่เข้ากินเลยดีไหม เนาะเข้ากินเลยดีกว่าครับ หลุดเข้าฮอตแล้ว หลุดเข้าฮอตแล้ว เข้านี่ไม่ได้จะโดนฆ่าต้องเข้านี่ มานี่ ขยับมานี่ โอ้ยเอาแล้วทีนี้วุ่นวายแล้ว เอาเข้ากินหนึ่งตัวซะก่อน เริ่มวุ่นวายแล้วครับเหมือนจะเอาไม่อยู่นะเหมือนเขาจะมาต่อเข้าฮอตอ่านะครับ เขาจะมาต่อเข้าฮอต เอาไปเลยกินสามต่อเลยเราสวยๆเลย จังหวะนี้เขากินพอดีครับ หนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับผม